คุณเคยเป็นไหมที่คุณพยายามแทบตาย ทำงานหนักแทบที่จะไม่มีเวลาหายใจ แต่ความฝันของคุณมันกลับไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ และยิ่งเมื่อคุณอายุมากขึ้น คุณยิ่งกลับเหนื่อยมากขึ้น คุณยิ่งต้องดิ้นรนมากขึ้น แต่ความสำเร็จมันยิ่งห่างไกลออกไป คุณเป็นแบบนี้บ้างไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องพีริสาผสานวิทย์และจิตวิญญาณ ช่องนี้เป็นช่องแห่งการเรียนรู้นะคะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความคิดความเชื่อพลังงาน และเรื่องของจิตวิญญาณ คลิปนี้เนี่ยพี่บายอยากจะพาทุกคนนะมาเข้าใจความเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของโลกภายในค่ะ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันเนี่ย เราคิดว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับโลกความเป็นจริงอยู่ใช่ไหมคะ เพราะสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราจับต้องได้ เราคิดว่ามันคือความเป็นจริงของฉัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเห็นหรือว่าสิ่งที่เราสัมผัสอะมันเกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนออกมาจากโลกภายในทั้งสิ้นค่ะ พี่ปาเป็นคนหนึ่งนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโลกภายในอย่างจริงจัง แต่พอเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่พี่ปารู้สึกว่าทำไมชีวิตของเราเนี่ยมันก็พยายามอย่างมากนะ เราไม่ใช่ไม่ขยันนะ เราไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะ เราก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความพยายามอย่างสูง ในการที่จะไปถึงฝันและเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ และพี่ปาก็ต้องการที่อยากจะมีรายได้ที่เขาเรียกว่า passive income พี่ปาก็หาทุกช่องทางในการที่จะไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ แต่ยิ่งพี่ปาพยายามมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ มันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฝันของเราอะมันช่างไกลเหลือเกิน มันทำเท่าไหร่มันก็ไม่ถึงสักทีนะคะ จนในที่สุดเนี่ย เมื่อมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโลกภายในจริงๆอะปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราทำไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะเราพยายามที่สุดแล้วเนี่ย เราเนี่ยกำลังดิ้นรน เรากำลังไล่ล่า เรากำลังต้องการความสำเร็จจากโลกภายนอกทั้งนั้นเลยนะคะ โดยที่เราอะไม่เคยหันมาดูแลโลกภายในหรือจิตใจของเราเลย พี่บาเริ่มเข้ามาฟังเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ แล้วก็เริ่มฟังพวกพอดแคสต์ต่างๆนะคะ ที่เขามีอยู่ในช่องโซเชียลมีเดีย คือก็ได้ฟังเนี่ย เราเคยได้ยินมาว่าเฮ้ย การที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย คุณจะต้องเข้าใจตัวเอง คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ตอนแรกๆฟังเนี่ย ก็คิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ คือคนเราเนี่ยจะมานั่งแค่คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจ มานั่งคิดถึงเรื่องของความรู้สึก แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ ในเรื่องของโลกภายนอกได้อย่างไร เราจะร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้อย่างไร เพราะว่าความจริงอะเราต้องการ เงินใช่ไหม เราต้องการความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว ต้องการความมีอิสระภาพในตัวเอง ถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอพี่ปาอายุมากขึ้นเนี่ยกลับมองเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย ทำไมมันเหนื่อยจัง ทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จ แล้วทำไมเรามองเห็นคนอื่นเขาเนี่ยทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้ง่ายจัง ทำไมคนที่เขาบอกว่าเขามาเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณ หรือเรื่องของโลกภายในเนี่ยเขาสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ ซึ่งอันเนี้ยเราฟังดูแล้วเราก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะพอพี่ปาเริ่มศึกษาข้อมูลเรื่องนี้เนี่ย มันก็เลยมา สรุปได้ว่าอ๋อไอ้สิ่งที่เราไล่ล่าหรือว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการในโลกภายนอกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราเนี่ยไม่ดูแลโลกภายในของเรา เพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่ปาเป็นคนหนึ่งที่ เป็นคนที่มีนิสัยใจร้อนมากนะคะแล้วก็ โมโหน้อยใจแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยกระทบจิตใจไม่ได้เลยจะมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะ ไม่เป็นที่รักนะคะ พลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานของคลื่นความถี่ต่ำหมดเลยพอเราเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของโลกภายในเนี่ย เราจึงได้มาสรุปด้วยว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย การที่เราเป็นคนที่ใจร้อนวู่วามพร้อมปะทะคือเรียกว่าใครพูดอะไร ที่เราไม่พอใจเนี่ย เราจะมีปฏิกิริยาตอบโต้กับฝ่ายตรงข้ามทันทีซึ่งเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของพลังงานทั้งนั้นเลยที่พี่ปาได้เรียนรู้ นะคะและสุดท้ายเนี่ย พอหลังจากที่พี่ปาได้เรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณและโลกภายในอย่างจริงจังนะพี่ปาใช้เวลาหกเดือนในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะคะมันอาจจะไม่ได้พลิกชีวิต จากคนธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นคนที่ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือว่าร่ำรวยมีเงินหกหลักเจ็ดหลักเหมือนกับคนอื่นนะคะแต่สิ่งที่พี่ปาได้คือการที่พี่ปาเนี่ย สงบมากขึ้น ใจนิ่งมากขึ้น มีความสุขง่ายขึ้น และการที่คนอื่นมาพูด คำอะไรลบๆเนี่ย กับพี่ปานะพี่ปาจะรู้สึกว่า มันไม่กระทบจิตใจเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแบบ สบายใจมากขึ้นและเราสามารถหาความสุขได้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนนะเข้าใจว่าคนเราเนี่ย จะต้องมีเงินจะต้องมั่งคั่ง จะต้องร่ำรวยถึงจะมีความสุขได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรู้ไหม ความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นจากโลกภายในของเรานะคะ เมื่อโลกภายในของเรา มันมีความสุขสงบ คุณเชื่อไหม เดี๋ยวโลกภายนอกเนี่ยมันจะจัดเรียง นะคะ หรือมันจะสร้าง สิ่งต่างๆเนี่ยมา support ความต้องการของเรา และเมื่อพี่ปาได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโลกภายในเนี่ย มันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นเล็กๆน้อยๆโดยที่ เราคาดไม่ถึง นะคะ คือบางทีเนี่ย เราเพียงแค่คิดว่า เราอยากได้ขนมหรืออาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาทานเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็มีคนเอามาให้ หรือว่าบางทีเนี่ย พี่ปาเนี่ยมีร้านเสื้อผ้านะคะ เล็กๆ เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่ต้องการสินค้าเนี่ยพี่ปาจะต้องออกไปหา นะคะออกไปหาตามตลาดหรือตามสถานที่ขายส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องไปเลือก ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ตามที่ต้องการนะคะ เลยมานั่งแล้วก็เลยมานั่งคิดว่า เนี่ยสินค้ามันจะหมดแล้ว ถ้ามีใครนะคะ นำสินค้า มือสองสภาพดี นะคะเอามานำเสนอให้ที่ร้านก็น่าจะดี คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ตกเย็นนะคะ มีคนเอาสินค้านะคะมือสอง มานำเสนอให้นะคะ เป็นนะคะ สินค้าที่คุณภาพดี และราคาถูกด้วย แล้วมันทำให้ได้กำไรมากขึ้น จากการที่เราอะไปหาซื้อ ตามท้องตลาดด้วยซ้ำนี่คือสิ่งมหัศจรรย์เล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้น แต่บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ในส่วนตัวของพี่ปานะพี่ปาคิดว่าสิ่งนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มันจะบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตาม แต่มันเกิดขึ้น นะคะ พี่ปาขอบคุณในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกซาบซึ้ง ว่าการที่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ หรือเรื่องของโลกภายในเนี่ย นะคะ มันเริ่มแสดงผลลัพธ์แล้ว ดังนั้นนะคะพี่ปาอยากจะให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณน่ะกำลังที่จะทำงานหนักแค่ไหน หรือคุณพยายามที่จะไขว่คว้าความสำเร็จมากแค่ไหนก็ตามนะคะ ในโลกภายนอก อยากให้คุณน่ะหันกลับมาดูแลโลกภายในของคุณ หรือจิตใจและความรู้สึกของคุณ ถ้าวันนี้จิตใจและความรู้สึกของคุณมันนิ่งสงบนะคะ คุณจะได้ไอเดียดีๆ และสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเข้ามาหาในชีวิตคุณมากขึ้นค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ปาก็อยากให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในการตั้งเป้าหมายในชีวิต แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไปถึงฝันในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วอย่าลืมดูแลโลกภายในของตัวเองนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ